วิดีทัศน์การแก้ไขปัญหาของประชาชนและการประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ตามโครงการ Stronger Together ของสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก
ภาพการเข้าแก้ไขปัญหาด้านสังคม ปัญหาคมนาคม และการจราจรต่างๆ กรณีไฟฟ้าส่องสว่างไม่ติดและต้นไม้บดบังทัศนวิสัยบริเวณบ้านวังมหากร โดยเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา พันตำรวจเอกอิสเรศ หานดำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมด้วยพันตำรวจโทสราวุธสุขวิญญา สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมชุดจราจรสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกได้เข้าพบปะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของชาวชุมชนบ้านห้วยลึกหมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกได้รับทราบว่ามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างตามเส้นทางบริเวณถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่ นครสวรรค์ท่าตะโกบริเวณบ้านห้วยลึกบ้านหัวพวงตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกเนื่องจากไฟฟ้าบริเวณดังกล่าวไม่ติดและมีต้นไม้บดบังแสงไฟฟ้าที่ส่องสว่างทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ชัดเจนเกรงจะเกิดอันตรายแก่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนและลดการ เกิดอาชญากรรมในบริเวณดังกล่าวจึงได้รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนำโดยพันตำรวจเอกอิสเรศหานดำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมด้วยกำลังจึงเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าวเพื่อตรวจสอบพบว่าเสาไฟฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างและบริเวณมีต้นไม้บดบังไฟฟ้าส่องสว่างดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของหมวดทางหลวงท่าตะโกต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงงอได้เข้าดำเนินการประสานงานพูดคุยปัญหาดังกล่าวกับหัวหน้าหมวดทางหลวงท่าตะโกให้ทราบเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทวรายุทธกิติชัยชนานนท์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพันตำรวจโทสราวุธสุขวิญญาสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หมวดการทางท่าตะโกเข้าดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงไฟส่องสว่างบริเวณถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่ นครสวรรค์ท่าตะโกบริเวณบ้านห้วยลึกบ้านหัวพวงตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกและให้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณข้างทางในจุดที่บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและป้องกันการเกิดอาชญากรรม ภาพการเข้าแก้ไขปัญหาด้านสังคมปัญหาคมนาคมและการจราจรต่างๆกรณีความต้องการไฟฟ้าส่องสว่างริมทางบริเวณถนนข้างโรงเรียนวัดดอนคา
เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจตรีชาคีรัตน์ปาสร้อยสารวัตรชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมชุดทีมงานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกร่วมกับนายยุทธนาเสือน้อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสาม ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกตัวแทนผู้ใหญ่บ้านและชาวชุมชนในพื้นที่สำรวจเส้นทางที่ต้องปรับปรุงด้านความปลอดภัยตามความต้องการของชาวบ้านในชุมชนหมู่ สิบสาม ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกพบว่าบริเวณถนนข้างโรงเรียนวัดดอนคาไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างตามริมทางและมักจะเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนคนเดินริมถนนบ่อยครั้ง ประกอบกับกลัวจะเกิดเหตุอาชญากรรมจึงร่วมกันทำการสำรวจและเก็บข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาเพื่อจัดหางบประมาณมาเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับชาวบ้านในชุมชนตามโครงการ Stronger Together และโครงการชุมชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกต่อไป พันตำรวจตรีชาคีรัตน์ปาสร้อยสารวัตรชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมชุดทีมงานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกรวมกับนายยุทธนาเสือน้อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกตัวแทนผู้ใหญ่บ้านและชาวชุมชนในพื้นที่ได้เข้าสำรวจพื้นที่ที่ต้องการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างริมทางบริเวณข้างโรงเรียนวัดดอนคาซึ่งพบว่าไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างริมทางมีระยะทางยาวประมาณสามร้อยเมตรซึ่งพบว่าอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนคา จึงได้นำเรียนปัญหาของประชาชนให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พันตำรวจเอกอิสเรศ หันดำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก พันตำรวจโทสราวุธสุขวิญญา สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก พันตำรวจตรีชาคีรัตน์ปาสร้อย สารวัตรป้องกันปราบปราม ชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรท่าตะโก พร้อมชุดชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกเข้าพบพูดคุยปรึกษาขอความร่วมมือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของชาวชุมชนหมู่ สิบสาม ตำบลดอนคาเรื่องไฟฟ้าส่องทางบริเวณถนนเส้นข้างโรงเรียนวัดดอนคากับนายสมศักดิ์ประภาชัยมมสังคนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาซึ่งทางนายกรับทราบปัญหาและพร้อมที่จะจัดสรรงบประมาณในการติดตั้งไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ในบริเวณเส้นทางดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยให้กับประชาชนในชุมชนและหากเริ่มดำเนินการทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาจะแจ้งให้ทางสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกทราบอีกครั้ง
ภาพการดำเนินการแก้ไขภายหลังการดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างให้ประชาชนเสร็จสิ้น จากกรณีประชาชนขอความช่วยเหลือเหตุบุคคลเมาสุราวุ่นวายโดยเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม หกสิบเจ็ด ได้มี เฟซบุ๊ก ชื่อกลุ่มธุรกิจในอำเภอท่าตะโกได้มีเจ้าของร้านขายยาร้านสิริลักษณ์เภสัชตั้งอยู่เลขที่ แปดเก้าเก้า ยี่สิบเอ็ด หมู่หนึ่งต.ท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางสาวสุภลักษณ์จิ๋วใจธรรมเป็นเจ้าของร้านได้ลงข้อมูลว่าเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีบุคคลเป็นชายมานอนเมาขวางทางเข้าร้านทำให้เกิดการหวาดกลัวว่าจะเกิดอันตราย ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกปรีชาพลปิ่นเขียนรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรป้องกันปราบปรามพร้อมสายตรวจรถยนต์ออกตรวจมาถึงบริเวณหน้าร้านขายยาสิริลักษณ์เภสัชได้พบตัวนายคันชิตเดินอยู่อาการเหมือนเมาสุรา
จึงได้เข้าทำการตรวจสอบว่ามีกลิ่นสุราส่งเสียงดังพูดคุยไม่รู้เรื่องจึงได้จับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกเพื่อดำเนินการตามกฎหมายข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายเปรียบเทียบปรับตามคดีเปรียบเทียบปรับที่ หนึ่งหกเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมได้กำชับมิให้เมาสุราและมาในที่สาธารณะรบกวนผู้อื่น ต่อมาพันตำรวจโทวรยุทธกิติชัยชนานนท์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพร้อมด้วยสายตรวจรถยนต์ได้ตรวจเยี่ยมนายคันชิตที่บ้านพักสอบถามทราบว่าอยู่บ้านพักคนเดียวได้โทรศัพท์คุยกับญาติของนายคันชิตทราบว่านายคันชิตได้มีอาการติดสุราเรื้อรังอยากให้นำตัวเข้ารับการบำบัดรักษาแต่เจ้าตัวไม่ยอมไปรักษาซึ่งสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกมองว่าหากจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อให้นายคันชิตอยู่ในสังคมได้และไม่ก่อความเดือดร้อนผู้อื่นต้องมีการดำเนินการนำตัวเข้ารักษาเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแบบ ยั่งยืน ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทวรยุทธกิติชัยชนานนท์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกพันตำรวจโทสราวุธสุขวิญญาสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกจึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าตะโกสาธารณสุขอำเภอท่าตะโกเจ้าหน้าที่เทศบาลท่าตะโกลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบตรวจเยี่ยมพูดคุยทำความเข้าใจนายคันชิตที่พักเลขที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ จากการตรวจเยี่ยมพูดคุยพบว่านายคันชิตมีอาการติดสุราจึงได้ประสานโรงพยาบาลท่าตะโกเพื่อส่งตัวนายคันชิตเข้าบำบัดรักษาจนได้ผลเป็นที่น่าพอใจคือดื่มสุราน้อยลงและไม่ออกมาก่อความเดือดร้อนให้แก่คนในชุมชน จากการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าวของสภ.ท่าตะโกเจ้าของร้านขายยาที่ได้รับความเดือดร้อนรำคาญและประชาชนในชุมชนเกิดความพึงพอใจเป็นอย่างมากจนมีการลงสื่อโซเชียลทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ในชื่อกลุ่มธุรกิจในอำเภอท่าตะโกเพื่อขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยมีผู้ติดตามและชื่นชมกดถูกใจกดแชร์และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ตัวอย่างภาพการเข้าแก้ไขปัญหาด้านสังคม การขับขี่รถเสียงดัง โดยร้อยตำรวจโทเพลินจิต พิไลวรรณ รองสารวัตรสายงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกปฏิบัติหน้าที่สายตรวจพนมรอกสายลำโพงนำกำลังสายตรวจ พร้อมด้วยอาสาสมัครตำรวจออกตรวจป้องกัน เหตุการณ์แข่งรถ หรือขับขี่รถเสียงดังสร้างความเดือดร้อน รำคาญในพื้นที่รับผิดชอบ และการป้องกันอาชญากรรมในชุมชน โดยร้อยตำรวจโทชิน ทับทิมศรีรอง สารวัตรสายงานจราจรสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกได้นำกำลังสายตรวจจราจร พร้อมด้วยอาสาสมัครตำรวจออกตรวจป้องกัน อาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ ตัวอย่างภาพการเข้าแก้ไขปัญหาด้านสังคม คนวิกลจริตโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบจุดสามศูนย์ นาฬิการ้อยตำรวจโทสมพรประโยชน์ ยิ่งปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสองศูนย์ ได้รับแจ้งว่ามีบุคคลจิตเวชชักลุ้มคลั่ง เนื่องจากไม่ยอมรับประทานยาและไม่ยอมไปโรงพยาบาลที่ตำบลหัวถนน จึงพร้อมด้วยกำลังสายตรวจรถยนต์สายตรวจหัวถนนวังมหากรและได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวถนนเข้าเกลี้ยกล่อม จนผู้ป่วยยินยอมไปรับยาและเข้ารับการรักษา
สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกขอจบการนำเสนอวิดีทัศน์การแก้ไขปัญหาของประชาชนและการประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ตามโครงการ Stronger Together ของสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก